สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ตกลงเตรียมหาทนายให้ป่าส้มได้เลย พยานที่เห็นไอ้พลตอนเช้า ทนายบอกว่า ขยายความ คนที่เห็นไม่ได้กลัวไอ้พล แต่กลัวผี ฮะ สรุปแนวทางการต่อสู้ก็ยังเชื่อมั่น ว่าน้องชมพู่เดินตาม และวิ่งเล่นตามหาหมาป่าส้ม จนพลัดหลงไป เพราะไม่มีประจักษ์พยานคนไหน เห็นจำเลยเอาน้องชมพู่ไป และไม่มีพยานคนไหน มายืนยันว่านางแตนซ่อนศพ อำพรางศพ จัดการกับศพ ก็ยังเชื่อมั่นว่าทั้งสองไม่ได้กระทำผิดตามข้อกล่าวหา โอแม่เจ้า ตู่จะบ้าตาย ถ้ามีคนเห็น น้องคงไม่ตายหรอกนะ ท่านทนาย นี่จะมาช่วยให้จำเลยรอด หรือยิ่งทำให้ดิ่งลงเหว ไมเกรนตู่ขึ้น ด่ามากไม่ได้ ตู่ก็เพิ่งเห็น ถ้าหน่วยปัญญาจุดๆๆก็คราวนี้แหละ
โรงเรียนต่างๆ ใน ตอนนั้น ครับ โดยรวมแล้ว ก็เราก็ยังเชื่อมั่นว่า แนวทางการต่อสู้ของเรา ยังเห็นว่าเป็นไปได้ น้องจะเดินตามวิ่งเล่นตามหมาแล้วก็พลัดหลงไป ยังไม่มีประจักษ์พยานคนไหนที่เห็นลุงพลเอาเด็กไปน้องไป แล้วก็ยังไม่มีพยานคนไหนมายืนยันว่า ลุงแตน ไปศพไปทำลายศพหรือว่าไปจัดการศพให้เห็นเป็นอย่างนี้ คือยังไม่จบกระบวนความไว้ได้แค่นี้
หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า จำเลยพยักหน้าตามคำพูดของทนายงึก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  เบิดคำสิเว้า ใครให้อาหารอย่างถึงว่าช่วงนี้ฝนตกฟ้าร้องน้ำท่วม กบมันยังไม่อยู่ในรู อ้าวแล้วขนของคุณป้าไปอยู่ที่น้องได้ไงคะ ไหนบอกไม่เจอน้องเลยวันที่หายปิวจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบนเลยเหรอคะ สงสัยขนมีพลังจิตคิดถึงน้องเลยลอยมาหา อ้าวไอ้พลมันพูดเองนะว่าไอ้แป้งเป็นคนฆ่าน้อง ไงโบยความผิดให้หมาปลาส้มและทนาย อยากให้ทนายไปดูคดีครูฆ่าโบกปูนนักเรียนจัง อันนั้นมันก็ไม่มีคนเห็นนะว่าครูเป็นคนฆ่า แถมจำเลยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเหมือนไอ้พังเลยจนศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารนี่แหละแต่ก็ติดคุกจริงๆไปกี่สิบปี ตูน่ะงงกับทนวยจริงป่าส้มเป็นเหตุ เหนื่อยไหมท่านเหนื่อยก็พักหรือถอนตัวเถอะทนวยคิดในใจว่าถ้าแพ้มันติดคุกกูก็ไม่ได้ติดด้วย ใช่ผมทำเต็มที่แล้วจ่ายเงินให้ครบแล้วแยกทาง ถ้ามีคนเห็นไอ้พลอุ้มน้องไป แหมถ้ามีคนเห็นน้องคงไม่ตายตูละงง เรามาต่อกันที่ทางด้านของคุณต้นตระกูลกันต่อนะคะ โดยคุณต้นตระกูลได้มีการโพสต์คลิปและก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่มอย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ช่องค่อยเห่าอีกแล้วออกมาว่าฝั่งแม่น้องบักแต่มาว่าพวยเถิกเสียเสียหายหาย เขานะคนในครอบครัวที่เกิดเรื่องแต่เองและพวกขี้ข้ายูทูบเบอร์ทั้งหลายมาเพื่ออะไรหากินกับน้องและคนในคดีน้องไม่ใช่ญาติไม่ใช่มาเพื่อจะหาความยุติธรรมให้คดีน้องแต่มาหากินเกาะจำเลยถ่ายคลิปหลอกคนอื่นในผลประโยชน์ตัวเองก่อนจะว่าใครด่าใครดูตัวเองสักก่อนว่าดีขนาดไหน มีคดีติดตัวกี่คดี เองนี่เหมือนไอ้พวยอย่างคือด่าอะไรก็ไม่พ้นตัวเอง โดยภายในคลิปนั้น ไอ้เสี่ยทองปลอม ได้มีการพูดถึง แม่น้องชมพู่และก็น้าแต่ ว่ามาหากินในคดีของน้อง โดยเสี่ยทองปลอมมีการพูดที่หน้าศาลมุกดาหารแล้วให้พวกยูทูบเบอร์ได้ถ่ายคลิปของตนด้วย โดยบอกว่า ฝากถึงแม่ดาวอังคารที่ออกมาบูลีเมื่อคืนนี้ มาบูลี ลุงป้าเรื่องไม่มีฝาบ้าน ก็อยากจะฝากถึงแม่ดาวอังคารว่า และฝากถึงไอ้แป้งณดาวอังคารที่ออกมาใส่ร้ายลุงกับป้า อยากจะบอกว่าก่อนที่น้องผลไม้หรือน้องคนนี้ก่อนที่จะมีการเสียชีวิตคุณต้องย้อนกลับไปว่าครอบครัวของคุณนั้นอยู่กินกันยังไง คุณนั้นมีอะไรกันบ้างแล้วตอนนี้พวกคุณมีบ้านมีรถอะไรต่างๆซึ่งต่างจากเมื่อก่อน ก็ล้วนมาจากน้องผลไม้ใช่ไหมครับถูกต้องไหมครับ และการที่คุณนั้นมาบูลลี่ลุง มันทำให้ผมนั้นรับไม่ได้เรื่องบ้านที่ไม่มีฝา มาบูลลี่เรื่องป้ามาบูลลี่เรื่องฝาบ้านทำให้ผมนั้นรับไม่ได้ มาบูลลี่เรื่องรถ แล้วมีการพูดต่างๆนานายามจนก็ย่ำยียามมีก็อิจฉาเขาคำคำนี้ทำให้นั้นผมรับไม่ได้ล้วนเกิดขึ้นจากครอบครัวของคุณ เพราะฉะนั้นฝากถึงครอบครัวของพวกคุณอย่ามาบูลลี่ครอบครัวคนอื่นเขา ครอบครัวของพวกคุณทำให้ดีก่อนก่อนที่จะมาบูลลี่ครอบครัวของคนอื่นนะครับ ฝากให้คิดด้วยคืนนั้นผมรับไม่ได้มี FC ส่งมาให้ผมดูประมาณ5นาทีการที่แม่ดาวอังคารออกมาบูลลี่ลุง เรื่องของฝาบ้านทำให้ผมนั้น รับไม่ได้ถึงพฤติกรรมต่างๆคนเราอยู่ในสังคมไทยด้วยกัน จะจนจะรวยก็คนเหมือนกัน จะรวยจะมีจะได้มายังไงก็คนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฝากถึงแม่ดาวอังคารและบักแป้งณดาวอังคารการที่คุณออกมาบูลลี่อย่างนี้มันทำให้คุณนั้นดูแย่ลง ไม่ทำอะไรให้คุณดีขึ้นเลย ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ใครเขาก็รับแกไม่ได้แม้แต่ไอ้จำเลย จากหมูกลายเป็นหมาหัวเน่าใครๆก็ไม่สนใจ ไม่เคยอิจฉาจ้าเพราะบ้านเรามีฝา มีรถดีกว่ามันทุกด้านภูมิใจตรงไหนมีพ่อขอทาน โถแกอ่ะก็มาเกาะน้องผลไม้อย่าทำเป็นเห่าดังบักเบาหวาน มาทีหลังเขาแต่สู่รู้ไปทุกเรื่อง มันอืดก่อนตายก็ได้เนาะ บักหลวงจอมป่วน คนดีคนเลวแยกแยะไม่ออกจริงๆหรอ หรือว่ามาทำเพื่อหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เป็นยูทูบเบอร์ที่ไม่มีคุณภาพเลยค่ะ ดีชั่วมองไม่เห็น ได้ยอด sub มีคนดูก็ได้เงิน ติดตามคนเลวอะเนาะ ขี้ข้าขอทาน คดีเด็ก3 ขวบตายบนภูเหล็กไฟ